ฉันไม่คาดว่าเขามีพลังที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้ ฉันรู้สึกสบายใจจริงๆภายใต้การคุ้มครองของเขา
เธอสองคนมาจู๋จีกันตอนนี้ได้ยังไง นายคิดว่าเราเป็นแค่ตัวประกอบหรอ มาดูกันว่านายจะป้องกันเวทมนต์คอนแชร์โตของฉันได้ยังไง
ฉันมียันต์สงบใจ
เราคงอยู่ได้ไม่ถึงห้านาที มากับฉัน
ได้เลย
เส้นทางน้ำ ตายซะ น้ำทั้งหมดนี่มาจากไหน ช่างน้ำมัน รีบค้นหาว่าสองคนนั้นหายไปไหน ฮะ มันคือคาถาหลบหนีเหรอ เธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไร นายเก่งกว่าที่ฉันคิด
พวกเขาอยู่ที่ประตู พวกเขาจะบึ่งมาไหม
ฉันไม่คิดงั้นนะ พวกเขาอยากจัดการมันเงียบๆ แต่ถ้ามันใหญ่เกินไป
พวกเขาฆ่าตัวตาย ดูเหมือนพวกเขาได้รับคำสั่งตาย และพวกเขาไม่สามารถทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังต่อให้ภารกิจล้มเหลว
ในความเป็นจริง พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของพ่อฉันต่อให้พวกเขาลักพาตัวฉัน ในสายตาของเขา ฉันเป็นแค่เครื่องมือแต่งงานและหาเงิน
เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ไม่สามารถช่วยตัวเอง ผมจะพาคุณกลับไปสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส
ตกลง
คุณซานชา คุณเป็นอะไรไหม ผมไม่ได้รับสัญญาณของคุณ
ฉันไม่เป็นไร อย่าบอกพ่อฉันเกี่ยวกับวันนี้
เข้าใจแล้ว ชายคนนี้เป็นสมาชิกของวาติกันสีดำ เขาเข้าใกล้ซานชาเพื่อแบล็กเมลเธอ
ฉันขอโทษ แต่คุณรู้สึกเหมือนถูกจับตามองไหม หากมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด
เปล่า ไม่เป็นไร ผมแค่เป็นห่วงเกี่ยวกับบอดี้การ์ดของคุณ เขาช้านิดหน่อย และไม่รู้ว่าเขาสามารถปกป้องคุณได้ดีไหม
ขอบคุณสำหรับวันนี้ ฉันหวังว่าฉันจะมีโอกาสตอบแทนคุณในอนาคต
คุณไม่ได้เพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตวันนี้ ทำไมคุณไม่เล่นเพลงให้ผมฟังหากคุณอยากขอบคุณผมจริงๆ
นั่นง่ายมาก ให้ฉันเล่นที่ไหน
ที่บ้านของคุณสะดวกไหม
อืม ได้สิ
วันรุ่งขึ้น นายหายไปทั้งคืน นายพูดว่านายมีภารกิจ เราแค่แบ่งปันความสนใจในดนตรี นายทำเรื่องนั้นทั้งคืนเลยเหรอ เปล่า เราหารือเรื่องไวน์แดง กาแฟ ถั่ว และศาสตร์การทำอาหาร ไสหัวไปซะ ฉันไม่เชื่อนาย ฉันไม่สนว่านายเชื่อมันหรือไม่ ไปทำเรื่องของนายซะ มีคนกำลังมา นายสองคนเลิกเถียงกันได้แล้ว ฮะ เธอนี่เอง
อาจารย์ หนูจำได้
เธอจำอะไรได้
มีสถานที่ที่มีเบาะแสที่อาจารย์ต้องการอย่างแน่นอน
มันอยู่ที่ไหน
มีหลายเนินในภูเขาแอนดีส มีสิบสามเนินในภูเขาแอนดีสที่ใช้เตือนภัย ในหมู่เนินพวกนั้น พ่อบุญธรรมของหนูแวะไปเนินที่เก้าบ่อยๆ เนินพวกนั้นตั้งอยู่ในหุบเขาส่วนลึก และหนูคิดว่าพวกเขามักจะไม่ระวัง
ทำได้ดีลิลลี่ ไปภูเขาแอนดีส และหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันเถอะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ